มาเกิดศึกขึ้นเมื่อไร นี่หนุ่ยนี่ก็เหมือนไฟที่ลามทุ่ง ก็ตั้งสองกรุงหรือสองตานี เรามีแต่สูญเสียหาย เรื่องเศรษฐกิจเรื่องงบประมาณแล้วด้านสองวังไพร คนล้มตายเพราะอาวุธ จนสุดประมาณ จึงได้มีแล้วสัญญา เราเจรจาสงบศึก จึงได้ตกลงทำสัญญาเจรจาสงบศึก เรามาประนึกความสามัคคี ดีกว่ามาล้างปลา นี่ลูกรักของพ่อ สริยา พี่น้องประชาชนในนครปัญจคีรีอยู่ดีมีสุขมาเป็นเวลา20 ปีเต็มๆพ่อเองก็มีความปลื้มอกปลื้มใจนักหนา ที่ปัญจคีรีของเราไม่ต้องหวาดผวาเรื่องศึกสงครามไม่ต้องเกณฑ์เอาทรัพย์สินทั้งหลายเข้าสู่ศึกสงคราม เราก็ได้มีการพัฒนาประเทศชาติไปในทางที่ดีไปในทางที่เจริญก้าวหน้านะลูกนะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ กราบถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อหวัดดีลูกสาริยา ลูกกราบถวายบังคมเพคะเด็จแม่ ดีลูกสาริยาของแม่ แม่อยากจะเรียกเธอว่าผู้ถือสันติมาสู่นครปัญจคีรีลูก หนูนี่แหละคะผู้ถือสันติ ก็ใช่เลยลูก20 ปีเต็มๆตั้งแต่เธอมีชีวิตมา18 ปีแล้วเธอไม่เคยเห็นศึกสงครามลูกพี่น้องประชาชนก็เลิกจากการจับอาวุธมาจับ มีดพระมาจับพวกเครื่องมือเครื่องใช้พัฒนาประเทศชาติโอ้ยแม่นอีหลีแล้วแหละ ตอนที่สมัยข่อยยังหนุ่มๆนะนุ้ยเจ้าผู้สาวเอ้ยศึกสงครามนี่มันมีแต่ความเดือดร้อนหลาย นั้นเลยนายเดียกแม่นอีหลีแล้วแหละ นอนก็บ่ได้นอนบางที่ทั้งวันทั้งคืนนี่ต้องจับดาบเข้าต่อสู้ฟัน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 กัน นายเดียกเคยออกศึกสงครามกี่ครั้ง บอกเคยออกได้ยินเขาว่าเอานั่นนะสิ รู้อะไรไปหมดเลยนายเดียกนี่และทูลกระหม่อมก็โปรดปรานนักหนานำมาเป็นตลกหลวงอยู่ได้ พูดจาเหมือนทูลกระหม่อมนี่เป็นเพื่อนเล่น <laughs> จิตที่มาคนเรามันไม่เหมือนกันนายเดียกนี่แกพูดอะไรแกพูดตามความรู้สึกเราอย่าไปถือสาแกคือผลที่แกพูดออกมานั้นก็มันเป็นผลดีนั่นแหละผลดีเอาไว้ผลเน่าเอาไปทิ้งดูสิ คือศึกสงครามนี่ลูกที่ได้ยุติก็เนื่องจากว่าองค์ราชาโกเมศนะพระองค์ก็มีแนวความคิดเหมือนพ่อ เลยแค่ใช่ลูก เราได้ทำสัญญากันง่ายๆว่าต่อไปนี้ปัญจคีรีกับปัญจนาทีนั่นแม่น้ำห้าสายที่ไปอยู่ปากแม่น้ำในนครปัญจนาทีต้นน้ำมันอยู่ปัญจคีรี นี่เหมือนเมืองพ่อนั่นเหมือนเมืองแม่ เพราะฉะนั้นเราควรจะรวบรวมทั้งสองประเทศนี้ก็เป็นประเทศเดียวกัน คราวนี้ค่ะเด็จพ่อคราวนี้พระองค์ก็เห็นด้วย บอกว่าต่อไปนี้นะโกเมศเอ้ย แต่เธอมีลูกผู้ชายฉันมีลูกผู้หญิงหรือฉันมีลูกผู้ชายเธอมีลูกผู้หญิงเราจะแต่งงานกันซะ เด็จพ่อก็เดี๋ยวนี้เธอก็เป็นธิดาของพ่อลูก องค์ราชาโกเมศก็มีราชบุตรเป็นผู้ชายอายุก็ประมาณ20แล้วล่ะลูก เด็ดแม่ค่ะอันนั้นหนูก็ใช่ดิลูกเธอจะต้องแต่งงานกับเจ้าชายของนครปัญจนาทีนะลูกนะ โอ้ เด็ดแม่การแต่งงานที่โดยไม่รู้จักกันมาก่อนนั้น การแต่งงานบางครั้งนะลูกเราจำเป็นที่จะต้องแต่งเพื่อเห็นแก่ความสุขสงบของพี่น้อง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเห็นแก่ความสุขของโลก หรือเธอจะปฏิเสธก็เท่ากับศึกสงครามมันจะเกิด ลูกไม่ปฏิเสธหรอกเจ้าค่ะแต่ว่าอะไรลูกแต่ว่าอะไรล่ะลูกสาธิยา โบราณเขาว่าน่ะแหวนมันดีได้เพราะหัวแม่นดีแล้วและแหวนนั้นมันดีได้เพราะหัว รู้กับเขาด้วยเลยนายเดียกแม่นแล้วแหวนมันดีได้เพราะหัว แล้วต่อไปว่ายังไงงัวน่ะมันดีได้เพราะหญ้าตัดอ่ะคนละเรื่อง โอ้มันคนละเรื่องอะเนาะแต่มันมาสอดคล้องแหวนดีได้เพราะหัวงัวดีได้เพราะหญ้ากัดวัดดีได้เพราะพระอยู่หมูดีได้เพราะอ้วนข้วนดีได้เพราะไม่มีแทรกเตอร์พอ ดูดินำเข้าแหมฉันรำคาญจริงๆอ่ะ จิตที่มาเธอก็ไปจงเกลียดจงชังไม่ใช่ฉันเกลียดชังแต่มันรำคาญอ่ะ แล้วเธอคิดว่าจะทำยังไงอะลูก ใช้สัญญานี้มันเป็นไปตามความต้องการของสองประเทศและพี่น้องประชาชน เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเด็ดพ่อเด็ดแม่คะลูกไม่ปฏิเสธหรอกค่ะแต่จะขออนุญาตเด็ดพ่อและเด็ดแม่ ขออนุญาตไปไหน หนูจะไปศึกษาดูว่าอัตยาศัยของเจ้าชายอ่ะเขาเป็นคนยังไงแต่งงานกันแล้วจะได้อยู่ดีมีสุขค่ะ เธอจะไปดูนิสัยใจคอเจ้าชายในนครปัญจนาทีนั่นเหรอ ค่ะ แล้วเธอจะไปกับใครอะลูกหนูจะไปกับพี่เดียกนั่นแหละไหนเดียกนี่เหรอโถเอ้ยเลือกคนอื่นเถอะนะ แต่นายเดียกนี่ก็เป็นคนเก็บความลับดีนะอะไรๆก็ไม่ปรากฏ ไม่และไม่ปรากฏมีแต่ปลาช่อนกินกับแกงหยวกใส่ส้ม อะไรอ่ะโอ้ไม่ใช่นั่นแกงกำนันคนละเรื่องกันแล้วนะเนาะมันมาวนเวียนกันหมดนี่ เธอเดินทางไปสักกี่วันลูก1 เดือนค่ะ เด็ดพ่อขาลูกขออะไรสักนิดนะคะ ขออะไร แต่เจ้าชายเป็นคนไม่ดีอะค่ะ เขาแต่งงานเพื่อตามสัญญาและเอาหนูไปเหมือนเชลยศึกนี่ ไม่ต้องแต่งได้อย่างนั้นเปิดศึกสงครามต่อไป ผัวเมียมันต้องมีความรักและเข้าใจ ค่ะแต่เจ้าชายไม่ดีหนูไม่แต่งนะพ่อนะ นะแม่นะเอาที่ลูกแม่ก็เข้าใจชีวิตและหัวอกลูกผู้หญิงแต่ว่าถ้าเขาดีหนูแต่งค่ะ ลูกทูลลาเด็ดพ่อเด็ดแม่ไปวันนี้ลูกหนูไปเดี๋ยวนี้ค่ะ <laughs> แสดงว่าลูกเรานี่ทำให้สัญญาสมบูรณ์แล้วจิตติมา
ค่ะ
เอานายเดียกทำไมไม่เดินทาง โอ้ยมือนี้คอยจะขอทุนล่าหม่อมพ่อหม่อมแม่เด้เครื่องแต่งเนื้อแต่งกายนะดูแล้วไอ้มันมีเกียรติสักหน่อยเด้เสื้อผ้าน่ะสวมให้มันเรียบร้อย สวมแล้วมันห้อนนี่คอยบ่ชอบสวมอ่ะ ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่ไปเสียชื่อ โอ้ยสวมกันแล้วมันห้อนแท้ๆเด้ เสื้อนี่นะมันบ่ได้ติดแอร์นี่ อ้าวดูแลลูกฉันด้วยนะนายเดียกโอ้ยทุนล่าขอเงิน30สิ้นเดือนค่อยเบิก ขอเงิน30 <laughs> ไม่รู้โอ้ยบ่รู้เบิกสิ้นเดือนทุกที่เส้นกันชิบหายหมดแล้วแหละ งอประจำวังนี่นางอำนวยปอนมาล้อนจาก มาแก้ความทุกข์ยากประชาชน นี่หน่วยนี่ไงได้ผ่อนปัญหา งอจากปัญจคีรี เหล่านี้จากปารามิรู้ว่าเจ้าชาย นี่น้องนี่เป็นควายได้ งอ ชั่วหรือดีเนี่ยรู้ งอนูอารู้มา งอเจียมตรองวางปลายเราศึกษา นี่นานิสัย จากนครปัญจคีรีนี่เตอบุกไพล เพื่อไปดูนอไทยที่จะวิวา โอ้ยพระคุณเอ้ยนั่นจากที่จะได้ออกมาท่องลายท่องหน้านะเด้ ฝนมันตกลงมาแล้วคนเอ้ยอย่าแรงจะเนาะคนหวานกล้ามันชี้แช่งเอานั้น เขาลงกล้าลงหน้าลงน้ำไปแล้วเด้ โอ้ยเขียดกบน่าสงสารแท้น้องเอ้ยออกจากลู่ยังไม่พบคู่บวกแท่งหมดแล้วโด นานๆจะได้ออกมาสักครั้งบายอกบายใจดีแท้แล้วเด้